มันมีเรื่องการแทงกันเกิดขึ้นที่แถววัดวัดเขาเขาน้อย คนเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณยายเข็มทิศ ส่วนคนตายเห็นบอกว่าเป็นคุณตานิคมใช่ไหม
ค่ะ
สองคนนี้เป็นผัวเมียกัน
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือว่าเห็นบอกว่าผัวเองเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดผัวไม่ได้ทำร้ายเมียนะแต่ประเด็นคือเมียเนี่ย
ใช่
กับผัวเนี่ยเห็นบอกว่ามันมีเรื่องไปทะเลาะกับน้องเขยเป็นยังไงครับเมย์
ใช่ก็คือ น้องชายของคนเจ็บ น้องชายของคุณเข็มทิพย์เนี่ยชื่อนรงศักดิ์ค่ะ
เออ
คือณรงศักดิ์คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วก่อนหน้านี้ทะเลาะกับทางด้านคนเจ็บก็คือคุณเข็มทิพย์มาตลอดว่าทางด้านของณรงศักดิ์ที่ป่วยจิตเนี่ยไปคิดว่าพี่สาวเนี่ยเหมือนกับว่าจะฮุบมรดกสมบัติจากพ่อแม่ทั้งหมด
อ๋อเหรอ
คือทะเลาะมีปากเสียงกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ เป็นปีแล้ว
ถ้ามีผังบุคคลเดี๋ยวขึ้นชื่อบุคคลเอาไว้หน่อยนะว่าใครเป็นใครพูดง่ายๆก็คือว่าน้องคุณเข็มทิศเนี่ยจะตีกับผัวของคุณเข็มทิศใช่ไหม
ค่ะ คือน้องของคุณเข็มทิพย์เนี่ยตีกับคุณเข็มทิพย์แล้วก็ปรากฏวันเกิดเหตุเนี่ยก็ทะเลาะกับคุณเข็มทิพย์เนี่ยเรื่องเดิมแล้วก็เหมือนเอามีดมาจ้วงแทงพี่สาวจนได้รับบาดเจ็บคุณเข็มทิพย์ก็เลยร้องตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยสามีก็คือคุณนิคมได้ยินเสียงร้องวิ่งมาช่วยภรรยาทำให้น้องเมียก็คือณรงค์ศักดิ์เอามีดจ้วงแทงไปที่ทรวงอกของคุณนิคมเรียกว่ามีดปักอกเลยค่ะ
อ๋อ เออ อ๋อเหรอ
พอคุณนิคมล้มล้มลงไปนอนกับพื้นปรากฏณรงค์ศักดิ์ยังไม่จบเอาไม้กระบองไปทุบตีซ้ำคุณนิคมอย่างโหดเหี้ยมจนกระทั่งเสียชีวิตส่วนคุณเข็มทิพย์พี่สาวบาดเจ็บ
โอ้ย พูดง่ายๆก็คือคุณนิคมจะช่วยเมียใช่ป่ะอันนี้คือเสียงตอนเป็นคลิปใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่ไหนเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านถ่ายไว้
จะดูดีนะ ไหน นอนอยู่นะ เอา จะรอดไหมนะ
นี่คือภาพตอนเขาเจอร่างของลุงนิคมคุณตานิคมนะที่โดนมีดปักอกเดี๋ยวลองเปิดภาพคุณยายเข็มทิศหน่อยฮะคุณยายเข็มทิศเนี่ยโดนเข้าใจว่ามีดบาดแขนเปิดภาพคุณยายเข็มทิศขึ้นมาคู่ขนานกันเลยฮะแล้วเป็นฝีมือของน้องของยายเข็มทิศเห็นบอกว่าคุณยายเองเนี่ยเดินบาดเจ็บอยู่ตรงถนนนี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
มีเสียงไหมเปิดเสียงหน่อยฮะนี่ฮะ โอ้ยตายแล้ว แล้วยายเองอ่ะต้องเห็นผัวนอนจมกองเลือดแล้วมีดปักอกล่าสุดเอาดูวงจรปิดต่อเลยแล้วกันนะฮะวงจรปิดจับภาพไว้ตอนหกโมงเย็นตำรวจจะเข้ามายังที่เกิดเหตุใช่ไหมครับเมย์
อืม ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นห้าสิงหาคมนะคะตำรวจเนี่ยเข้ามาที่เกิดเหตุค่ะหลังจากนั้นแค่สามนาทีก็คือหกโมงแปดนาทีกู้ภัยก็ขับมายังจุดเกิดเหตุนะคะสองคันด้วยกันค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะทางด้านตำรวจเนี่ยพอเข้าไปถึงเห็นคนเจ็บคนเสียชีวิตก็จับกุมคนก่อเหตุได้นะคะ
นี่
ตำรวจเนี่ยออกไปคันแรกคันที่สองเนี่ยจะเห็นณรงค์ศักดิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้มีการนั่งอยู่ที่หลังรถกระบะของตำรวจตำรวจมีการคุมตัวผู้ต้องหาเพื่อจะไปที่โรงพักค่ะ
ล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวเราไปเจอกับณรงค์ศักดิ์ตัดภาพไปที่โรงพักเลยก็ได้นะฮะเห็นบอกว่าสภ.ท่าตะโกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีมข่าวไปเจอวันนี้เราก็เลยสอบถามมันจะมีภาพที่ผู้สื่อข่าวไปเจอณรงค์ศักดิ์ด้วยนะฮะเห็นบอกว่าเอาจริงคือเจ้าตัวยังอ้างว่าคิดว่าพี่สาวจะฮุบมรดกพ่อเป็นที่ดินจำนวนหนึ่งไร่แต่วันนี้ทางตำรวจเขาบอกว่าสงสัยน่าจะป่วยด้วย
อืมใช่ค่ะ อืม
มีเสียงตอนที่ท่านผู้กำกับเนี่ยนะฮะเขาสอบถามแล้วนายณรงค์ศักดิ์เองเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะฆ่าทางด้านพี่เขยเขาเล่นยาบ้าไปสองเม็ดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยไปถามพี่สาวก็คือยายเข็มทิศบอกยายเมื่อไหร่จะเอาสมบัติพ่อคืนเขาเนี่ยฮะเขาบอกว่าพี่สาวด่าเขาบอกที่ดินเป็นของกูมึงไม่เกี่ยวเขาก็เลยจะไล่แทงพี่เขาส่วนตานิคมเห็นก็เลยต้องมาช่วยเมียก็เลยเสียชีวิตมีเสียงณรงค์ศักดิ์นะฮะลองฟังนิดนึงฮะ
อะไรเขาเอาขอไปที่ดินไปกู้
อืม
ไป เข้าไปแนน
อืม
เพื่อจะสู้คดีลูกชายเขารักเครื่องคูเตอร์คูโบต้าอาเขา บอกว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อถ่ายที่มาคืนผมไม่ได้
อืม
เป็นการวางแผนเพื่อเอาที่ผมนะครับผมโวยวายก่อน
พี่โวยวายก่อน
ในมุ้ง
อืม
ผมก็ค่อยเรื่องนั้นก็พูดบากเบาๆเบาๆมันก็อารมณ์ขึ้นเรื่อยๆไม่ได้ไม่ เล่นยาผสมตัวด้วยเขาก็ถามว่าเป็นอะไร ผมก็บอกว่าผมอยากได้ที่ผมคืนอยากได้บ้านผมคืน
อืม
กูยังคืนไม่ได้
อ่ายังไม่มีเงิน
ยังไม่มีเงินถ่ายเขาบอกว่าเขาไปเอาเข้าสากลไปแนนก็ไม่รู้สามแสนห้า
อืม เอยตอนการทำอะยังไงมั่ง
ก็พอโมโหสุด สุดขีดแล้วมันก็เถียงไง
คุณผู้ชมครับถ้าท่านฟังจากท่านท่านผู้กำกับพูดอันนี้ก็คุยรู้เรื่องนะเอาล่ะแต่อาจจะมีเรื่องประวัติการรักษาจบเรื่องนี้ฮะ
อืม ค่ะ